มารับรถมือสองนะครับ รถอ่าจากบ้านลูกค้าเลยนะครับ รถมือสอง อ่า โอเคงั้นขอ
ขอเป็นการเจ็บนะครับแล้วให้เจ็บครับ แก อันนี้ไฟหน้าปกติ ไฟเลี้ยว ปกติ อันนี้เป็น speed speed หนึ่ง speed สอง รถเร็วพี่อ้าว เหมือนผมว่าผมตะแคงแล้วก็เข้าอย่างเงี้ยรถรถใหญ่ผมมอไซค์ผมก็ตะแคง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยกนี่ผมมา
อ้าว
ครับ
ที่เรามาถอยออกมาหน่อยมันติดแฮนด์
อ่าโอเคครับครับ แม่โอนตังให้ให้ให้พี่เขาหน่อยครับ ครับก็คันแรกนะครับ
เลย
รับไปเรียบร้อยแล้วครับรถบ้านที่ซื้อไปนะครับคันแรกอยู่ท้ายกระบะแล้ว แล้วก็นี่คันที่สองครับ บ้านลูกค้าอยู่ข้างหน้านี่นะครับ เดี๋ยว ไปเอารถลูกค้าก่อนนะครับ
โอเค
ครับผมวันนี้มารับรถสองคันนะครับคันแรกอยู่ที่บางบอนครับคันที่สองอยู่ที่ มหาชัยนะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับรับจากลูกบ้านรับจากบ้านลูกค้าเลยนะครับ สองคันนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บงานก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะแจ้งราคาแต่ละคันให้รู้นะครับ ก็ รถมือสองนะครับผมรับซื้อถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับจะเปลี่ยนจะเทิร์นนะครับจะซ่อมนะครับ ติดต่อมาได้นะครับทาง ข้อความเฟซก็ได้นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด สอง แปด ศูนย์ สามนะครับ เดี๋ยวขอเก็บงานก่อนนะครับสองคันครับวันนี้